เอาตาท้ายว่ะ เออ ผ่านไปเร็วจัง แต่ดูเมืองนี่เมืองอะไรวะเนี่ย โอ้เมืองก็อย่างเหี้ยแล้ว
เฮ้ยไม่เคยลงไม่เคยลง
มันไม่มีอะไรอ่ะแต่ว่าอะ เพื่อคอนเทนต์เพื่อนกูอะนะ
เสขอเคิร์ฟสวยๆดิเส
เฮ้ยธรรมดางั้นนะสบายอะไรเงี้ยก็ถึงก่อนเลยดีเงี้ย
ไป
ถึงก่อนมันจะนานนะแต่ว่าจะได้ข้างบนไหมเนี่ย
ตรงไหนเราก็ชนะ
กูว่าลงล่างแน่เลย
ลงรูนี่ก็ได้ถ้ามันจะลงอ่ะ
Got ourselves a bandit out there.
จะได้ของเลย
โอ้ยเกือบแล้ว
รู้ไหนอ่ะ
ประตู โอ้โหโอ้โหโอ้โหไป
เสเสเส
เก็บไปเลยไปยิงมัน เดี๋ยวมันวิ่งไปไล่ต่อยเขาอะ
Round one.
มันก็ไม่มีปืนกูนึกว่ากูจะตาย
อุ้ย78
Reloading. Wings up.
ไอ้นี่ผิวอ่ะไอ้เหี้ยกูตกเลย ไอ้สัตว์มันผิวจริง
มาโดดลงไปแล้วมาร์คหลังมึง
คือโดนเพื่อนกูตก
Wings up.
อ้าวเชียนี่อีกตีหนึ่งกูยิงกับใครก็ไม่รู้
Charging up my shields.
สรุปยิงหลังมึงยังมาร์ค
ก็แตกก็แตก
มันมีออกเทนตัวม่วงอีกตัวหนึ่งอะ
โอเคอยู่ข้างบน
One sec.
ออกเทนตัวม่วงปะ
ใช่ใช่ใช่กูยิงมันก็แตกแต่ว่าไม่รู้มันจะตามมาไหม
ใช่ใช่ มาแล้ว
มาว่ะ
ตัวนี้เกาะขาวตัวนี้เกาะขาวไอ้สัตว์ตัวนี้เกาะขาว
Reloading.
มึงพลาดแล้ว
เพื่อนอยู่ข้างบนหัว
เหมือนระเบิด เลย
Bandit by the fire. Help me.
กระสุนหมดแล้วจ้ะมาแล้วเพื่อนมันข้างล่างเจอเลย
Charging up my shield.
ก็แตกก็แตกเจ็บเจ็บมาก
ล้ม
ล้ม
Bandit down.
ตายแล้ว โอ้ยิงกูตั้งนานแม่งกระหลงโปงว่ะ
หมดแล้วใช่ไหม
Reloading.
เสขอหิวก่อนหน่อยดิเส
กูมีนะ
เก็บในศพมันไม่มีหรอกูก็จะหมดแล้วเหมือนกันมึง
อืม
เบื่อว่ะชนะตีแรกอีกแล้ว
เนาะ
สองตีด้วยมั้ง
สองสามตี้มึง
ได้คิวไปสอง
กูได้แอสซิสต์สอง
ใช่เหมือนกันเลย
Cracking open this hold.
วีเขามีระเบิด
ยอ ยอ
เป็นของกูแล้วกูได้คนเดียวแน่นอน
เนี่ย
ภูมิใจว่ะ
ใครเล่น 30 เมื่อกี้นะ
Gotta hop up here. Shatter caps.
เตะมาร์คทิ้งแม็กวัว
เขาบอกแล้ว
อะไรกัน อะไรกับกูอีกไอ้สัตว์
ไอ้มาร์คทิ้งแม็กวัวกูเห็นกับตาเลย
ไม่มีอะไร เจอแอลตาบอกด้วยนะ
ไหนวะวันกูวันกูไอ้เหี้ย
นี่ปะ
L-Star here.
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> งงเลยว่า
<laughs> อีเหี้ย
งงเลยว่าเหวอเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
จะหลับไปเหรอ
ฮะ
ก็อย่างนะ
ยังอยู่ยังอยู่
กูตกใจเสียงเฮีย LowBin อ่ะ ไอ้เหี้ย
ไม่ได้เล่นเสียงน้องอ่ะ
Wings out.
มันชุบอ่ะมันชุบอ่ะ
Completed here.
เรียกร้องขนาดนี้กูก็ไปดีครับ
เนาะ ตบมันให้หน้าทิ่ม
ถ้าเสียงน้องเนี่ย มันก็ไปไปดีอ่ะ
มันจะมาชุบล่อหน้าล่อตาอย่างนี้ไม่ได้มันชุบตรงไหนวะที่ชุบอ่ะ
ฮะ
เช็คแค่แป๊บนึง
Alert 5, ready to scorch for burn. Main engine burn.
อ้าวถ้ามันอยู่ข้างหลังกูก็ไม่เห็นนะดิ
อืม
Please direct your attention to flight attendants as
ที่ชุบมันอยู่ ตรงไหนอะ
กูไม่รู้
they demonstrate free falling into certain death.
อยู่ข้างหลังที่ ชุบอะ
อันตรายอันตรายอันตราย
กลับมาก่อนได้ไหม มองไปเนาะ
เอาเนี่ย ออกไปแล้ว เดี๋ยวมา
มันอยู่หน้ากูเนี่ย
แล้ว
Wings up.
เออ
ปอม่วง
ก็แตกเข้าไป 109
ไปที่ บวก
อ้าว
Charging up my shield.
มาร์คทำเปิดประตูให้หน่อยดิ เดี๋ยวปาฮะ
Eat an arc star.
อ้าวอ้าว
ตัวปลอมเหี้ย
อยู่นู่น
Closed door here.
โอ้โห
พ่อ
ติดกูปะเนี่ย
อืม
อ๋อไม่ติด
ขาดเจ็บมาก เพนเจ็บมาก ไม่แพ้กันว่ะ
โอ้ยมันนั่งรออยู่ข้างบนน่ะ
คิวก่อนได้คิวก่อนเลยนะ อุ้ยแล้วของทองยังไม่ได้เก็บด้วยมึงถ้าเราชนะเราจะได้ของทอง
ใช่มันยังไม่ได้เก็บเลย มึงว่ากูย่อขึ้นไปมันจะเยอะป่าวะ
เยอะมึง
โอ้โหเยอะชิบหาย
เยอะเยอะ
พอเจ็บ อุ้ยเพื่อนมันออก อุ้ยเพื่อนมันออกมาสองคน
เพนลบ
เกลียดความแคมป์หน้าประตูกู
สองตัวเดียว สัตว์เอ้ย
Last one down.
เกือบไม่ได้ติด assist ไอ้เหี้ยใจเสียเลย
เฮ้ย
เนี่ยอะไรตัวนี้แม่งดีวะ
มึงมันเหี้ยมากมันรอหน้าประตูให้กูเดินออกมา ไม่มีหิวเกาะ
Recharging shields.
มียาปะ
มีเกาะตรงเกาะทองอะไรอย่างเงี้ยอยู่อะก็
ไม่มีหิวเกาะ
เออกอทองยัง
แบ่งใส่กันเอา
เออเปลี่ยน
มีอยู่เลย
เองก็
ก็ได้
เปลี่ยนอะไร
ไม่มีหิวเกาะ
เล็งอะไรกันไว้เล็งอะไรกันไว้อย่านะ
Charging on my shields.
กูรู้นะ
หมวกเสียเก็บหมวกนี่นะ
Bogey here.
อันนั้นอะไรอ่ะ วงมาแล้วนะ ผาดเอ้ยแลมผาดทอง
Healing.
อ้าวแล้วใครเปิดอ่ะอ๋อทำเปิดก่อน
กู ปั๊มอยู่ อ่ะ
เดี๋ยวเอาหมวกอย่างเดียวแหละ
นี่อะไรอ่ะ
ใครจะใช้เกาะทองปะล่ะเกาะทองอ่ะ
Wings up.
โอ้ย
เล่นเลยเล่นเลย
ใครใช้ไหม
อาจจะเล่นลำผาดก็ได้กูอะ
กอทอง ให้กูเล่นให้ก็ได้กอทองนะ
โอเค
ไป
กูมีแต่แบตน้อยไง
Wings out.
แบตใหญ่มีอันเดียวไอ้เหี้ย
Charging on my shield.
อืม
มึงเร็วเดี๋ยวกูบินฮะ นั่น
Alert 5, Valkyrie actual. Ready for
อุ๊ย
ก็คือ
อุ๊ย แค่ขึ้นก็ถือว่าตกเลย บินดีกว่ากูอะไปแล้ว
พวกมึงก็ต้องเข้าวงเหมือนกันเหรอวะ
มึงเจอมันนั้น
ดีนะไอ้มาร์ค
ขึ้นตรงนี้มาเพื่อนขึ้นตรงนี้มา
Wings out.
หมากูจะไปไม่ถึงกันเลย
ได้จริงเหรอวะ
โอ้กูจะล่วงไอ้ยมาเดียว
เสกูรับให้อยู่ อย่าล้มนะ
One sec.
โอ้ยนิด เดียว
Healing up. Recharging shield.
ไปเสไปมานี่
ไปไหนไปไหนมาร์ค
ไม่ นี่มาข้างหน้านี่ มาขึ้นสลิงมา
ไม่มียาใหญ่อะ
อยู่กูมีเดี๋ยวมึงมาเปลี่ยนเกาะกูแล้วก็ปั๊มเลือด
ไม่มีอะไรเลย
Taking fire.
เปลี่ยนเกาะอะไรกูไม่มียาเล็กด้วยเหมือนกันมาร์คกูจะบอก
ผู้ชายผู้ไม่เหลืออะไรเลย
ก็แตก
ไปไปเข้าวงถ่ายแล้วถ้าเจอนี่คือเฮียเลยนะ
Recharging shield.
หลังหินหลังหินหลังหินไหมบินไหมบินไหม มา
บินได้ก็ บิน
Alert 5, Valkyrie on standby, ready for burn.
เร็ว
Go for burn.
เลิก
แปว
แล้วกูอยู่ขวาสุด อัตราการตายกูสูงมาก
โอ้ยไปทางนี้ไปทางนี้ก็ได้
Make sure seatbelts, tray tables, and
ไปไกลๆนู่นก็ได้ นะแถวนู่นก็ได้
โอ้ตรงนี้ก็เดือดอยู่นะมันเจ้า
automated weapons are in
เส
ที่แรงอยู่นะ กูว่าแล้วบอกแล้วว่าเจ้าที่แรง
โอ้
กูต้องฮิวยายาใหญ่หรือเปล่า
ใครยาวใหญ่ๆใครยาวใหญ่ๆเสนี่
Charging on my shields.
กูสิ
หันหลังมา
กูมีแต่แบตน้อยยาน้อยอย่างเงี้ย
ก็มันมาตีกันอยู่มั้ง กูบอกแล้วตรงนั้นมันเจ้าที่แรงมึง
กระสุนกูเหลือแค่เนี้ยไอ้เหี้ย
Hold up.
นายแอมไม่มีเหมือนกัน
Healing.
กูมีนะ มีเท่าไหร่วะดูก่อนนะ
Wings up.
ได้อยู่เข้ามาเจออันนี้
139เองว่ะมึง
ที่ตรงนี้แม่งแบบเป็นทางที่แบบ
Wings out.
งูเลื้อยมาก
Wings up.
เฮ้ยตรงนี้ไม่มีคนฟาร์มว่ะ
จัดเลย นั่นมันของเราแล้ว แล้วยิ่งมีแม็กนี้ด้วย
Little room? Got the traffic in this hole.
เอ๊ะ งั้นแหละวะ
โอ้โหโห
กูที่ไม่ได้หวือหวากับอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
อย่างน้อยนะเอาลูกซอง
Wings out.
โอ้โหไปกันนะมันไม่มีอะไรเลยมั้ง ชาร์จไรเฟิลข้างนอกมีกันนะ อืม
Wings up.
อะไรไม่ได้สแกนวงใช่ไหมวงเนี้ย
มันไม่ได้สแกน
เย่ใกล้ด้วย
มันก็แบบ กูไม่มีฮิวแบตเลย
มีอยู่สองอันนะ
กูมาไล่เก็บแบตน้อย
สูง
<laughs> มันจะสี่อันนะ
Wings out.
ตรงไหนอ่ะ
ชีวิตน่าสงสาร
อ๋อไม่ได้สแกน
เฮ้ยเสกขอสแกนดิขอสแกนได้ปะ
ไปถาม
อ้าว อ้าวเหรออ่า
กูก็สแกนได้เนี่ยทำไมวะทำ quest เหรอ
ไม่คือมันจะรีอันติกูไง
โอ้
พวกมึงจะรีปะพวกมึงมารีกันเหมือนทุกคนเหมือนกันปะ
ไม่อะ แค่มึงเปล่า
สแกนวงเรียติด้วยเหรอ
จริงเหรอ
อืมของกูรีอะ
กูเพิ่งรู้วะเนี่ยนี่กูเพิ่งรู้จริงจังเลย
รีเต็มเลย
อาจจะเป็นเฉพาะของไอ้มาก็เปล่าก็ไม่รู้นะ
นี่คือความรู้ใหม่กูเลย
น่าจะเป็นเฉพาะของไอ้มาก็
อืม
เออไม่รู้จะเพาะผ่านหรือเปล่านะ
จะผ่านเป็นตัวแรกที่สแกนวงได้อะ
อืมนั่นแหละก็
Wings up.
พวกมึงคือหนีกันแบบง่ายดายมาก
ข้างหน้ามีคน กูเห็นฟ้าฟ้า
Nobody panic, but we got bandits out there. Delivering care package.
ปลาเก๋า
Backpack here. Level 3.
โอ้ป่าม่วง ได้กันหมดแล้วเนาะพวกมึง
แล้วฮะ มาแล้วใกล้อยู่นะ ซ้าย
We could scan this area.
นี่
Let's nix that last part.
นี่นี่นี่
เห็นแล้ววะแม่งน่าจะถอย
Let's scope this quadrant.
อ้าว
กันละ จ้า
Hostile spotted.
Inside the next ring.
อุ๊
Taking fire.
ไม่คุย ปะอย่างนี้ไม่คุยด้วยแล้วปะ
Charging up my shields.
เขามีสไน
เออแล้วเราไม่ได้สนับ
กูมีบัตรน้อยเยอะมาก ไม่เยอะมีสี่อัน อยากแม่งเลยไม่ได้
นี่ไง
Wings out.
เอา กูเกลืออย่างงี้ปกติที่ฮิวแบตกูมันต้องเยอะกว่านี้ดีวะ
I'm recharging my shields.
ถ้าวงยืดเยื้ออย่างเงี้ยอย่าไปยิงแรกเลยเปลืองที่ฮิวเลยกูไม่เล่นนะ
กูบินเช็คนะ
เปลืองชีแบตกูมาก ยังจะตามมายิงกูอีกเหรอ
Alert 5, Valkyrie on station, we are go for burn. Burn is a go.
โอ้โห
Another squad attacking us. The captain's turned off the no seatbelt sign. You're free to move around the outlands.
เป้าหมายไม่เห็นตรงกันเลย
เฮ้ย มันอ้อมเหรอ
สองทาง ไม่มีข้างหลังด้วยตีหนึ่งกำลังจะเข้าเรา
Recharging shields.
อยู่ตรงกำแพงที่เราเคยยิงอ่ะ
มันจะเข้าเราอย่างนั้นเหรอ
แพงเนี่ย
Talion Bandit out there.
คุณพูดว่ามันจะเข้าเราอย่างนั้นเหรอ
ก็แทกดีควาย
มึงหลังกำแพงเห็นเราแล้วหลังกำแพงมาแล้วเห็นเราอยู่ตรงนี้มันตามเรามามึงเราอยู่ตรงกลาง
เราจะอยู่ตรงนี้จริงๆเหรอ นี่อีกตีหนึ่งนี่อีกตีหนึ่ง
Marked a bandit.
เอาหลังกำแพงยิงให้อ่ะ
เราอยู่ตรงกลาง ไปที่อื่นไหม ที่ไม่ใช่ตรงกลางอยู่ตรงเนี้ย
ล้มไอ้เหี้ยโดนลัดไอ้สัตว์เอ้ย
Wings up.
ข่วยโดนไอ้ตี้ไอ้เหี้ยตี้ข้างบนน่ะยิงกูไอ้สัตว์ ไม่น่าฟรีเลย
โบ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 
ไอ้ก็สนใจกูหมดแล้วด้วยประเด็น
โอ้ยเฮียนี่ เกาะฟ้าเองอ่ะน่าเล่นใช่ไหม
Squad attacking us.
เกาะม่วงแล้วไอ้เหี้ยมันม่วงแล้วมึง
นะ
นั่นแน่กูไม่มีปืนสัตว์กระสุนกูหมดแล้ว
Charging up my shields. Incoming care package. We got another squad
กรอบก็ไม่เหลือ
อุ้ย
attacking us.
แล้วเด้อ
ไอ้พวกเหี้ยต้องเข้าว่ะไม่ต้องเข้าด้วย
Using my Phoenix kit.
กลับไปข้างบนที่เดิมเราได้ปะ
มันมีคนขึ้นไปแล้วอ่ะ ครบแล้วมั้งเนี่ย หนึ่งสองสามแล้วสี่
Let's go here.
หายไปสองว่ะ
กระสุนหมดว่ะ สไนหมดว่ะ
สุดเลยอ๋อไม่มีไม่มี
Let's go here.
ให้ตีหลังมันไปไหนวะ
ระวังขวานะมาร์ค
ไม่เจอนะถ้ากู
ตรงเนี้ยนะตรงเนี้ย
ขวามัน
Bogey over there. Let's check this
เออไม่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
bogey over there.
เห็นปะเห็นปะ
เห็นไม่ใช่ แต่
พอแตกเฮ้ย
Reloading.
เอาเรือ18
มีกระสุนสไนบอกได้นะ
อยู่บ้านนี้กัน
แม่งโลบ้าเฮีย
สัตว์ดึงให้หมดเลยไอ้เหี้ย
น่าอิจฉา
อุ้ยไม่มีเกาะนะ
โอ้ยไม่มีกระสุน
อุ้ย จะแตก
โอ้โหโห
อุ้ยทีเดียว เสือกไอ้นี่ก่อนอีก กูยัดและไอ้เหี้ย ตีให้แล้ว
กูยิงประตูได้นะ
ไอที
เอาปะ
ยิง
แก๊สแก๊ส
Reloading.
ระวังระวัง
กูไปนั่งทำไมวะกูไม่เข้าใจ
Recharging shield.
เอาแตกตัวนึง
ล้มหนึ่งล้มสองเหลือมุม
Dropping here. Reloading. Down to 30 seconds.
ปีหนึ่งเข้า เปล่า
It's just a little further.
นี่แหละ
ความลับของผม
นี่ไงกูเจอแล้ว
อีกตีหนึ่งมา
เฮ้ยมีติ้งมา
มึงไม่อยู่หน้าประตูกู
อยู่ข้างบนหัวมันตีกับข้างล่าง
Toss and frag. Ring closing in 10.
ทำดูตัวนี้ไว้ทำ
Hold up.
มาแล้วนะตามกูมาเพียบเลย
จะเข้ามาไหมนะ
กี่แผ่น
เราต้องเข้าวงกันเนี่ย
ใช่ไหม เชี่ยมีกระสุนโวะไม่มีกระสุนโวะ ไม่มี
ไม่มีเลยเจ้าค่ะ
นี่ก็ไม่มี
เปลี่ยนปืนดิเส
110 เปลี่ยนไม่ได้วงบีบแล้วอ่ะมัน
อยู่นู่น
แต่เหลือร้อยกว่านั้นเลยแหละ
Bandit.
ขวายังอยู่นะเนี่ยขวาตรงเนี้ยมีคนแอบมีคนเนียน มีคนเนียน
เอาโอ้โห ไม่ใช่เนียนกันนิดๆด้วย เนียนกันแบบ
ลงหนึ่ง สาม
ยิงหลังได้นะมึง
ต้องลงไปช่วยมาร์คปะ ว่าล้ม
Confirmed splash on whole squad.
แจ๋ว
เจ๋งเจียวสุดสดิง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 
Reloading.
เจ๋งแจ๋วสุดสวิงวิงโก้
Ring's close and we've still got a minute.
ไปบินขึ้น อ้าวหนีก่อน
ใจเย็นเนาะ
ไปเลย
เก็บของก่อนไหม
กูว่ากู
เห็นใจด้วยเห็นใจคนที่ไม่ค่อยมีของด้วย
เอาอะไรอ่ะแบตกูมี6 อันอ่ะ
โอ้
ฝั่งนู้นยิง
Wings out.
จะมา ไปกันไหน
กูเช็คให้ก่อนนะ
5, Valkyrie on standby, ready for burn.
ไอ้มาร์คมัน มาร์คขวามึงว่ะกูเห็นมันขวามือมึง
กู
มาร์ค มาร์ค ระวังนะ
โอ้ยเหี้ยโดน
Should air pressure drop, oxygen masks
2 ตีสัตว์
เอาแล้วน้อง
will be provided. If you're traveling with a small child,
เห็น ไหมขวามือมึงอ่ะบ้านขวานะมาร์ค
เห็นแล้วเห็นแล้วนั่นแหละบ้านขวา เห็นแล้วเมื่อกี้กูยิงมันไปแล้วอะเยอะมากเลย
what's wrong with you?
แต่คือแบบกูโดนยิง2ทางอ่ะ
เกาะแตกนั่งแอบอยู่ข้างบนตัวนะ
ล้มแตกแตกตีนี้แตก
Charging up my shield.
ไม่มันคืออีกตีหนึ่งที่ไปแอบแปะอยู่กับไอ้นั่นอ่ะ
อยู่ข้างล่างเออตีเนี้ยแตกแตกแตกแล้ว
อ๋อออกไป
อ้าวเหรอ
บ้านนี้ว่างนะบ้านนี้ว่างนะ
ไอ้ที่นี่มีตัวเดียว
มันมีคนขึ้นมานะ
Progress.
หรือมึงวะรูสลิงอ่ะ ไม่ใช่ดิ สลิงมันขึ้นข้างๆตรงนี้ได้นะสลิงอ่ะ ใช่ไหม
นี่คือวงบีบแล้วเหรอต้อง
ไป
ใช่อ๋อมันยิงกันมันยิงกัน
ไป
เราเข้าวงก่อนไหม
เดี๋ยวแค่เรากลับมาแล้ว เดี๋ยวเรากลับมาแล้ว
ถ้าขึ้นข้างบนได้นะหูเฟี้ยวเลยข้างบน
วงสองแล้วก็
ขึ้นน่ะต้อง
นั้นอ่ะ
Got a bogey on my marker.
ขึ้นว่ะยังไม่มีสลิงนะกูไม่มีสลิงนะ
หายแล้ว
ก็ทำไงไม่ได้มันก็ต้อง
คือกูไปได้คนเดียวเพื่อน
ไม่
นี่ไงเราข้างๆมา
Wings up.
เออว่ะตรงนี้ก็ได้นี่ว่ะ
อุ้ยมันเจ็บอ่ะ84อ่ะ
Reloading. Wings out.
รอเลงเราอยู่
โอ้กูยิ้มหวานเลยอะมึง
ยิงตรงแก๊สให้หน่อยยิงตรงแก๊สให้หน่อย
Enemy down.
ลงหนึ่งลงหนึ่งกูจะน็อกกูน็อกแก๊ส
Reloading. Bogey's down.
กูช่วยยิงมาร์ค
มันเหลือตัวเดียวแล้วมั้งเออ
กูช่วยยิงมาร์ค
นี่แหละ
ยิ้มหวานเลยอ่ะขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วแบบ
คือ ดี สุดท้ายเราก็ได้มันมาถึงแม้ว่าเราจะเล่นแค่ชั่วโมงนิดๆวันนี้
แมตช์สุดท้าย
complete
โอ้โห
Are the Apex
เหี้ยแมตช์สุดท้าย
ต่อ
Champions.
จริงๆว่ะของจริงว่ะเหี้ยอาถรรพ์แมตช์สุดท้าย
ถ้ามันได้อย่างนี้ทุกวันคงจะดีเราจะเก่ง โอ้โห
ใช่ดีกว่านี้ก็ดีด้วย
เนาะ8 วันคิงแคนยอนพีเดเตอร์มันอยู่แค่เอื้อมว่ะ
อื้อหือ
อืมโอ้โหชอบอ่ะเลข 777อ่ะลัคกี้อ่ะ
<laughs>
เฮ้ย
ลัคกี้นัมเบอร์
ชอบอ่ะชอบ 777อ่ะ
ไอ้เสะ แล้วกูโหหก
หกไม่ดีคนจีนไม่ชอบ
ชอบอ่ะชอบ 777 อ่ะเออกู 383เลยเฮียหนักกว่าอีกมั้งถ้าเลขสามเนี่ย
7 6 ไม่เน้นไม่เสมึง
ดีนะมี
เน้นช่วยไงเน้นช่วยเน้น
เออช่วยเหลือ
แต่ประตัด
ช่วย